เดินมาลูกเดินมา แน่พี่คุณปวดอีกแล้วพี่คุณ ไตเดอร์อะไตเดอร์อะ ไตเดอร์อะ
หน้าบันได
หน้าบันไดอยู่ตรงนั้นที่ไหนแล้วลูกฮะ นี่ นี่ นี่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  หน้าบันได ตรงนู้นลูกตรงนู้น ไปไหนลูก อร่อยเหรอลูกฮะ
ได้ไหม
เอ้า พี่คุณไปไหนเอ่ย พี่คุณไปไหนเคทอยู่นี่ จะเอ๋วจะเอ๋วมาที่จะเอ๋มานี่ จ๊ะเอ๋ อ้าวทำไมหรอคันตาเหรอ ไม่ต้องช่วยน้องลูกไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยน้อง อืม
นอนค่ะนอน
ไม่นอนถ้านอนทำไมอะลูก
นอนทำไม
นอนทำไม